ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อารัตยังไงงานนี้แฟนบอลไทยเตรียมเฮเมื่อจรวดฟิลิปโรลเลอร์ส่งสัญญาณทีมชาติไทยผมกลับมาแล้วเมื่องานนี้แฟนบอลไทยเตรียมเฮได้เลยนะฮะเมื่อฟิลิปโรลเลอร์วิงแบ็กติดจรวดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ได้รับอาการไปบาดเจ็บไปนานกำลังจะกลับคืนสู่สนามกันอีกครั้งเมื่อฟิลิปโรลเลอร์วิงแบ็กทีมชาติไทยจุดกระแสแฟนบอลโพสต์สตอรี่ท่ามกลางข่าวลือเตรียมจะเข้าทดสอบฝีเท้ากับทัพราชามังกรราชบุรี เอฟ ซี ทั้งนี้ฟิลิปโรลเลอร์นี่ห่างหายจากสนามไปนานมากกว่า สาม ปีหลังได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์หลังจากนี้แฟนช้างศึกจับตากันให้ดีมีสิทธิ์ที่มาสดาอิชิอิจะได้ขุมกำลังคนใหม่ทางริมเส้นเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะยิ่งช่วงนี้ขาดทั้งแบ็คขวาและก็แบ็คซ้ายเลยนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยดึงตัวฟิลิปโรลเลอร์มาร่วมทัพกับอิชิอิกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเซเรโซโกงความตายสองเกมติดบุกอัดโกเบคาบ้านไปสามต่อหนึ่งรั้งอันดับที่สิบสองเมื่อเซเรโซโอซาก้านะฮะกลับมาเป็นฝ่ายแซงชนะคู่ต่อสู้ไปเกมที่สองติดต่อกันแล้วหลังบุกต้อนวิสเซลโกเบทีมแชมป์เก่าไปสองสมัยหลังสุดถึงถิ่นไปสามต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลเจวันลีกสองพันยี่สิบห้าแมตช์เดย์ที่สิบห้าเมื่อวันอังคารที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาณสนามโนวีเอียสเตเดียมโกเบโดยเกมนี้ทีมเจ้าถิ่นโกเบได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากไทเซมิยาชิโร่ก่อนจะโดนทีมเยือนเซเรโซไล่ยิงแซงรวดเดียวสามประตูจากซาโตกิอูเอโจมาซายะชิบายามะและก็ราฟาเอลปราเตาทำให้เซเรโซโอซาก้าเก็บชัยในลีกได้สองนัดติดนะฮะส่วนภาพรวมแข่งสิบห้านัดชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ไปหกเหมือนทั้งหมดสิบเก้าแต้มรั้งอันดับที่สิบสองของตารางคะแนนส่วนเท่เจริญศักดิ์วงกรปีกขวาดีกรีทีมชาติไทยไม่มีชื่อลงสนามในเกมนี้เลยเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บต้องพักประมาณหนึ่งเดือนสำหรับทางด้านของโปรแกรมแข่งขันนัดต่อไปของเซเรโซโอซาก้าอีกนั้นจะเปิดพลังพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมเก่าของโกอุ้มนะฮะในศึกเจวันลีกสองพันยี่สิบห้าแมตช์เดย์ที่สิบหกวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามโยโดโกะซากุระสเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทางด้านของเจ้าเท่ให้หายไปไวกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบุรีรัมย์ยันเจ้า บี จี ศูนย์ต่อศูนย์ ริ้วชิงช้อปปี้คัพดวลทีมมาโน่โปรกิ้งนะเมื่องานนี้ผลบอลฟุตบอลช้อปปี้คัพนะฮะรอบรองนัดสองบุรีรัมย์บุกเสมอ บี จี ปทุมรวมผลสองนัดชนะไปสามต่อหนึ่งเข้าชิงชนะเลิศพบกับกงอันฮานอยทีมของมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยโดยงานนี้เรียกว่าเป็นเกมที่ดูเหมือนหมูกัดกันมากเลยนะฮะจนสุดท้ายแล้วผลก็ออกมาเป็นเช่นนี้ในการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ช้อปปี้คัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองณสนาม บี จี สเตเดียมเมื่อวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นการเจอกันของสองทีมดังไทยลีกอย่างทางด้านของเดอะแรบบิท บี จี ปทุมอันดับสามไทยลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีก สดๆร้อนๆในครั้งนี้โดยผลงานเกมแรกบุรีรัมย์ชนะ บี จี ไปก่อน สามต่อหนึ่ง หากในเวลา เก้าสิบ นาที บี จี ปทุมชนะด้วยผลต่าง สอง ลูก จะต้องต่อเวลาพิเศษ ซึ่งผู้ชนะจะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศ พบกับกงอันฮานอยที่มีมาโน่โปรกิ้งเป็นเฮดโค้ชใน สอง นัดเย่าเยือน สิบสี่ และก็ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม โดย บี จี ปทุมภายใต้การคุมทีมของสุภชัยคมศิลป์รักษาการเฮดโค้ชจัดทัพแบบโรเตชั่นส่งผู้เล่นสำรองลงสนามหลายรายเช่นอิฟฟานโดเราะกนกพลปุตบาคมและก็ณัฐวุฒิสุขสุ่มลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงขณะที่บุรีรัมย์ของออสมาวรอจัดทัพชุดใหญ่เต็มสูบนำทัพมาโดยธีรทรบุญมาทันปีเตอร์ชูลูคัสคริมปิมและก็กริโยแม่บิโซรีก่อนที่จะเริ่มเกมทางสนามแจ้งว่า วี อาร์ ใช้การไม่ได้ส่วนผู้ตัดสินเกมนี้ฮิโรกิคาซาฮาร่าชาวญี่ปุ่นครึ่งแรกนาทีที่ สิบเอ็ด นะฮะโอกาสลุ้นของบุรีรัมย์มาแล้วลูกเปิดทางบ้างซ้ายเบรเน่เบรนเนอร์หักเข้าในให้กับกิริแม่วิโซรีจับและหนึ่งดอกนะฮะซัดด้วยขวาในกรอบเขตโทษแต่ยังโดนไม่ดีสิบเจ็ดที่ต่อมาปีเตอร์ชรูมิดฟิลด์ออสเตรียของบุรีรัมย์ได้กดไกลด้วยซ้ายบอลยังติดเซฟสารานนท์อนุอินต่อมา สามสิบนาทีต่อมากริจแม่บิโซดีก็ไหลให้พานใส่พานให้กับปีเตอร์ชูอีกครั้งซัดที่หัวกระโหลกแต่ว่าบอลยังติดเซฟสารานนท์อนุอินเช่นเคยนาที สามสิบเก้า บี จี ปทุมได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายเมื่อเฟตตี้อัลวาเรสเปิดกาที่กลางประตูหวังจะให้เพื่อนโขกแต่ยังโดนหม่งทิ้งออกไปได้จบครึ่งแรกเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ สกอร์รวมสองนัดบุรีรัมย์ยังตามยังนำอยู่ สามต่อหนึ่ง ครึ่งหลังฝ่ายจัดการแข่งขันแจ้งว่า วี อาร์ นั้นกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนาทีที่ ห้าสิบแปด โอกาสทองของ บี จี ปทุมจากจังหวะที่หลุดเข้าไปยิงตัวสำรองของชนานันท์ป้อมบุภาแต่ยังซัดไม่ดีบอลยังติดเซฟชัดชัยบุตรพรหมที่พุ่งไปคว้ามือเดียวแบบเหนียวหนึบในครั้งนี้ นาที แปดสิบเอ็ด นะฮะปีเตอร์ชรูยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านจากฟรีคิกริมเส้นฝั่งขวาบอลเกือบจะเข้าหัวเพื่อนที่เสาสองแล้วแต่สารนนท์อนุอินยังบินปัดทิ้งได้ทันที จบเกม บี จี ปทุมเสมอกับทางด้านของบุรีรัมย์ ศูนย์ต่อศูนย์ รวมผลสองนัดบุรีรัมย์เนี่ยชนะสกอร์รวม สามต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศสโมสรอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือช้อปปี้คัพนะฮะเข้าไปพบกับทางด้านของคองอันฮานอย เอฟ ซี จากวีลีกเวียดนามโดยนัดชิงเกมแรกวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมกงอันฮานอยพบกับบุรีรัมย์ส่วนนัดชิงเกมที่สองวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมบุรีรัมย์พบกับกงอันฮานอยในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับโดยงานนี้รายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมก็ฝั่ง บี จี ปทุมจะมีดังต่อไปนี้สารนนท์อานุอินฮาวังมยองฮอนเชอร์ดิน เอช ดี อาเยคริสติยองโกมิชกฤษดากาเมน อิฟานโดเราะกนกพล บุตรปาคม เฟรดดี้อัลวาเรสณัฐวุฒิสุขสุม อิกซานฟานดี้ และสันติภาพจันงอมส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ชาจะมีชัดชัยบุตรพรหมนะฮะผู้รักษาประตูธีรทรบุญมาทัน เคอร์ติสกูด เรเน่เบรเนอร์ พันษาเหมิบูล ปีเตอร์ชู มาเซโรยาโร ลูคัสเคลมปิม พิธิวัฒน์จิตธรรมกุล สุภชัยใจเด็ด และก็เกริโยแม่บริโซรีในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้เนี่ยผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะ บี จี ปทุม ก็ถือว่าน่าเสียดายจริงๆที่ไม่สามารถที่จะยิงทางด้านของบุรีรัมย์ได้ในเกมเกมนี้น่าเสียดายจริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เวียดนามปรับโปรแกรมวีลีกเตรียมจะเปิดทางให้กับกงอันฮานอยลุ้นแชมป์สโมสรอาเซียนเต็มตัวนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะวีลีกเลื่อนแมตช์บินดินพบกับกงอันฮานอยออกไปเตะนู่นเลยวันที่สามมิถุนายนเปิดทางสโมสรลุยรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลสโมสรอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ เราพบกับ บี จี ปทุมหรือว่าบุรีรัมย์ โดยงานนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเวียดนามหรือว่า บี พี เอฟ สมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ มีมติปรับโปรแกรมการแข่งขันวีลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจะเอื้อให้กงอันฮานอยสโมสรตัวแทนจากเวียดนามสามารถที่จะเตรียมทีมได้อย่างเต็มที่สำหรับการลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพโดยโปรแกรมเดิมในเกมที่บินดินพบกงอันฮานอยซึ่งเป็นนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลมีกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะครับผมเมษายนในครั้งนี้ได้ถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สาม มิถุนายนเพื่อที่จะหลีกทางให้กับทางด้านของทีมในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลสโมสรอาเซียนที่กำลังจะมีขึ้นในครั้งนี้โดยกงอันฮานอยเข้ารอบชิงชนะเลิศนะฮะไปรับพบผู้ชนะระหว่าง บี จี ปทุมกับบุรีรัมย์ซึ่งเกมแรกเนี่ยบุรีรัมย์ชนะมาก่อน สามต่อหนึ่ง โดยรอบชิงชนะเลิศจะเล่นเล่นสองนัด นัดเหย้ากับนัดเยือน คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนัดแรก และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนัดที่สองในขณะนี้ อะไรยังไงนอกจากนี้การเลื่อนโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยยังคงสอดคล้องกับการเตรียมความพร้อมของทีมชาติเวียดนามที่จะมีคิวลงเล่นในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสามในวันที่ สิบ มิถุนายน โดยจะออกไปเยือนทีมชาติมาเลเซียเพิ่มเติมในครั้งนี้นั่นเองครับอาหารแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับ